รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอน สามสิบ กว่ารุ่นแล้วกับหลักสูตรนวัตกรการจัดการมืออาชีพของสังคมไทยนะ <laughs> จะบอกให้
ยามนี้ใดๆไม่ดีเท่า
ความรู้
ศึกษา ก็เพียงแค่ชั้นป สี่
เราจะร่วมกันช่วยกันสร้างสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนครับเฮ้
เย้
รวมพลัง พี เอช ดี เย้เย้เย้โอเค
ดรธนพลก่อฐานะประธานหลักสูตรและการจัดงานรวมพลัง พี เอช ดี นวัตกรรมลูกพระนางสร้างสรรค์สังคมให้ยั่งยืน
เรารวมพลัง พี เอช ดี มีทั้งนักศึกษาที่จบไปแล้วและที่กำลังเรียนมารวมพลังสังสรรค์สร้างเครือข่ายความร่วมมือสร้างประโยชน์เพื่อสังคม Future Oriented Leader คือคนที่จบด็อกเตอร์หลักสูตรของเราจะมีส่วนร่วมก้าวไปข้างหน้ากับสังคมของคนไทยช่วยกันสร้างความเจริญเติบโตสร้างความสมดุลความสุขความยั่งยืนให้กับประเทศครับ
ได้รับความสนใจและความร่วมมือจากนักศึกษาหลากหลายสาขาอาชีพ
เป็นเพราะความจน จึงไม่ได้เข้า โรงเรียน
คนที่จบไปแล้ววันนี้มารับรางวัลนวัตกรดีเด่นมาเชื่อมสัมพันธ์เครือข่ายเชื่อมโยงกับคนที่จบไปแล้วเหมือนกันหลายๆรุ่นและก็รุ่นที่กำลังเรียนอยู่ด้วยจะได้มีความสัมพันธ์กันรู้จักกันและช่วยกันต่อเนื่องต่อไปในอนาคตครับ
เสริมพลังผู้นำแห่งอนาคตสร้างเครือข่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมยั่งยืน The Future Oriented Leader
วันนี้เป็นโอกาสดีที่เรามารวมตัวกัน นั่นหมายความว่ารวมนวัตกรที่เกิดจาก แม่พระนาง ของสวนสุนันทานะครับทั่วประเทศมารวมกันในวันนี้นะครับก็ได้พบปะพูดคุยอาจจะต่อยอดเรื่องการ บริหารราชการการบริหารธุรกิจหรือแม้แต่การพัฒนาประเทศร่วมกัน
หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ ผมสัญจร
มีหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกที่ใช้นวัตกรรมทางความคิด นวัตกรรมทางการบริหารจัดการ เพื่อที่จะทำให้มี ability ที่จะสามารถอยู่ในเวทีโลกได้ มี มีโพสต์มีจุด ที่ที่จะอยู่ในเวทีโลกได้
Innovation Leader Network รวมศิษย์เก่าและผู้บริหารรุ่นใหม่ร่วมมือขับเคลื่อนอนาคต
องค์ความรู้ที่เราได้รับ ตลอดจนถึงประสบการณ์ดีๆที่คณาจารย์มอบให้กับเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการต่อยอดงานได้จริงๆค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยว ตลอดจนถึงใช้นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวปรับจากการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนเป็นการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนอย่างยั่งยืน
มอบรางวัลนวัตกรดีเด่นเชิดชูผู้นำที่มีผลงานโดดเด่นด้านนวัตกรรม
พี่ไม่มีปริญญา ควันตามองหน้าก็เหมือน
นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้อยู่แล้วเขาเข้ามาเติมเต็มก็คืออาจจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากคณาจารย์หรือบุคลากรในวิทยาลัยเราเองรวมถึงเพื่อนๆนักศึกษานะคะที่มาจากหลากหลายอาชีพเพราะฉะนั้นนอกจากองค์ความรู้ใหม่นวัตกรรมใหม่ๆที่นักศึกษาจะได้แล้วยังสามารถที่จะได้เครือข่ายนำไปต่อยอดการประกอบธุรกิจ
ความรู้เติมเท่าไหร่ก็
ไม่เต็มม.สวนสุนันทาจึงเติมให้กับนักศึกษา ทุกวัน
เพื่อเอาไปเป็นประโยชน์ต่อ
ประเทศชาติ สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าการเรียนอาจมีจบสิ้นแต่การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดขอรับ ขอให้การศึกษาไทยจงเจริญ ขอให้ประเทศไทยจง การศึกษานำพาเยาวชน เพื่อไทยทุกคนจากรุ่งเรืองไปทุกถิ่นฐาน เติบโตความคิด สร้างความเจริญเบ่งบานไม่อายเพื่อนบ้านโดยเราเตรียมการรากฐานไว้ดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีความรู้คือพลังความรู้คือแสงสว่างที่พาเราก้าวเดินไปแบบไม่มีวันสิ้นสุดไง I will tell you
เติบโตความคิด สร้างความเจริญเบ่งบานไม่อายเพื่อนบ้านโดยเราเตรียมการราก